ทำไมมันมืดจังเนี่ย
Happy birthday to you.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday Papa. Happy birthday to you.
ทำไมมีสี่อันนั้นไม่มีสองอันอ่ะ
วันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สามอันก่อนเลยเหรอ
เขาเป่าเลยนะ42 4 ป๊าเป่าเลย
อ๋อ
แล้วทำไมยายจะเป่าอ่ะ
ป๊าเป่าดีๆสิ ทำไมป๊าเป่าไม่เป็นอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ขอไปเอาไปดับน้ำให้นะ
โอเค
มันคือแมจิกเทียม
ขอบคุณค่ะ thank you ก่อนคิด thank you
อ่ะอยู่กับป๊าป๊าด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้วัด
มันยังปิดไม่ได้เลยเนี่ย
อยู่กับป๊าป๊าเลยค่ะ
เนี่ยถ่ายรูปกัน
สุขสันต์วันเกิดนะคะป๊าป๊า รักป๊าป๊านะ
รักป๊าป๊านะคะ